I like your eyes, you look away when you pretend not to care. I like the dimples on the corners of the smile that you
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตาม คลิปนี้หยิบเลขเด็ดๆ ใบเขียวมาแบ่งปันข้อมูลให้ท่านผู้ชมค่ะ ข้อมูลที่หนึ่ง สองตัวบนตรงๆ ประจำงวด สิบหก มิยอ หกห้า สองห้าสองแปด สามห้าสามแปด แบ่งปันฟรีค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ข้อมูลที่สอง เลขปลดหนี้ ชื่อความหมายดีนะคะ งวดนี้ขอให้ทุกท่านได้ปลดหนี้กันบ้างนะคะ สามตัวบนค่ะ เก้าห้าสอง เก้าห้าสาม สองตัวล่าง สองสาม สองห้า สองเก้า โชคดีเฮงๆค่ะ ข้อมูลที่สาม แอดใบเขียว คำนวณสูตรใหม่ค่ะ แปดสาม แปดหก เก้าสาม เก้าหก พบกันในคลิปต่อไปนะคะ มีทั้งคลิปสั้นและคลิปยาว อัปเดตทุกวันนะคะ ก็ขอให้มีโชค โชคดี มีเงินใช้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ